เรามาเริ่มกันที่ อี พี ที่หนึ่งนะคะ คือการสร้าง Gmail สร้าง email address ของเราไว้ อย่าเอาไปปนกับชีวิตประจำวันของเรานะ สมมติว่าเราใช้อีเมลอันไหนในการสมัครงานทำงานหรือว่าเรื่องการจ่ายเงินเรื่องอะไรแบบนี้ อย่าเอามันไปปนนะคะ อาจารย์ทยาแนะนำว่าควรจะแยกสร้างออกมาใหม่ เป็นเฉพาะ POD เพราะว่ามันจะง่ายในการบริหารจัดการชีวิตของเรา เพราะว่าถ้าคุณเข้ามาในโลกของ POD แล้วเนี่ย ทุกอย่างโหเยอะมาก มันมันเยอะจริงๆนะคะ ไหนจะเราจะต้องไปขายที่โน่นที่นี่ที่นั่นสมัครแอปพลิเคชันอะไรมากมาย ใช้อีเมลนี้อีเมลเดียวค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะจัดการง่ายขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่อาจารย์ทยาประสบแล้วก็แนะนำว่าให้ใช้แบบนี้นะคะ เพราะไปปนกับชีวิตจริงทีไรแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ฉันเอาไปไว้ที่ไหนวะ เออ บางทีหายากนะคะ แต่ทำแบบเนี้ยทำตามที่อาจารย์ทยาบอกจัดการชีวิตง่ายนะ สำหรับใครที่ทำเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็ข้ามในส่วนนี้ไป แต่อาจารย์ทยาแนะนำว่าไปทำมาแล้วก็ใช้เฉพาะที่เป็น POD นะ create ขึ้นมา มาตามกันเลยนะ มาทำตามอาจารย์ทยาได้เลยตามนี้นะคะ ใน อี พี แรกนะ เราจะสอนการ create email address บอกแล้วว่า อาจารย์ทยาสอนตั้งแต่คนไม่ไม่เคยทำอะทำไม่เป็นอะ step แรกอะสำหรับบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์ทยามาสอนทำไม แต่ว่าบางคนก็ยังไม่มี email address ก็ทำตามอาจารย์ได้เลย ไปที่ Gmail ในการสมัคร สมัคร email address ของเรานะ ไปที่ Gmail ก่อนนะคะ แล้วก็ ระหว่างที่มันหมุนวนรออยู่นะคะ อ่ะ เราก็สมมุติชื่อนะ อาจารย์ทยาใช้ test แล้วกันเนาะ แล้วก็เป็น POD แล้วกัน test POD course โอเค แค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้อาจารย์ทยาทำให้เป็นตัวอย่างนะคะ ถัดไปเลย ได้อีเมลแรกแล้วเนาะ ใส่วัน วันที่วันเกิดของเราค่ะ เพศนะ เพศ เอ่อ ใครไม่ต้องการตอบก็ไม่ต้อง ไม่ ก็ไม่ต้องตอบ เป็นชายเป็นหญิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ เพราะทุกวันนี้ เรา มีสิทธิ์ มากขึ้นนะคะ พอถัดไปได้เลยนะ ทีนี้ อ่ะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ เขาจะแนะนำให้เราชื่อที่เราใส่ลงไปเนี่ย เขาควบรวมอะไรมาให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ก็จะมีแนะนำมาให้ว่าจะใช้อันนี้หรือว่าไอ้ข้างล่างหรือว่าถ้าอยากจะสร้าง Gmail ของตัวเองก็ลองดูนะ ลองทำได้ แต่อันนี้อาจารย์ทยาเทสนะคะ ก็จะใช้อันแรกนะคะ ใช้อันแรกไปเลย เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ แต่ถ้าใครอยากสร้าง Gmail address หมายถึง เอ่อ เรามีชื่อของเราใช่ไหม บางทีมัน มันเป็นไปได้ที่ไปซ้ำคนอื่น เพราะว่าอย่าลืมว่าโลกนี้เราอยู่กันหลาย หลายล้านคนใช่ไหม มันก็มีโอกาสที่การสร้างอีเมลของเรา มันจะไปซ้ำกับคนอื่น ฉะนั้นการใส่ตัวเลขอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ทีนี้อาจารย์ทยาเลือกอันแรกนะคะ แล้วก็ไปต่อนะ ถัดไปเลย อ่ะ รหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นอะไรที่เขาจะต้องมีอักษรใช่ไหมคะ ตัวเล็กตัวใหญ่รวมถึงตัวเลขด้วย ถ้ามีตัวดอกจันตัวขีดตัวอะไร คือเป็นอักษรอะไรก็จะง่ายนะ ต้องให้รัดกุมหน่อยนะ เพราะว่าเราใช้คนเดียวนะ ฉะนั้นเราอย่าเปิดเผยให้ใครล่ะใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรานะคะ อย่างนี้อาจารย์ทยาจะ สร้าง ขึ้นมาก่อนนะคะ อ่ะ เราก็สร้างรหัสเสร็จแล้วเราเรา จำของเราไว้นะคะ แล้วก็ต่อไปได้เลยนะ พอต่อไปเสร็จปุ๊บอ่ะทีนี้มันมีตัวเลือกให้เรานะคะ ว่า ถ้าเรา เกิดวันหนึ่งเราจำอีเมล address เราจำ password เราไม่ได้เนี่ย เราจะต้องมีอะไรไว้เป็น backup แหละ สมมุติว่า วันหนึ่งลืมเนี่ย ถ้ามันหายแล้วหายเลยนะ ทุกสิ่งอย่างที่สร้างมาเนี่ย ถ้าไม่มีการ backup ไว้เนี่ย มันจะหายไปเลย ฉะนั้นอาจารย์ทยาแนะนำว่ามีอีเมลสำรองนะ อาจจะเป็นอีเมลส่วนตัวของเราก็ได้ที่เราใช้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า ใครไม่สะดวกจะใช้มันก็มี option อื่นนะ แต่อันนี้อาจารย์ทยาจะข้ามไปแล้วกัน หรือว่า ใครสนใจที่จะ ใช้ อีเมล address เพื่อ backup ก็ได้นะ ทีนี้อาจารย์ทยาจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการกรณีนี้ เพราะว่าไวดีนะอาจารย์ทยาใช้หมายเลขโทรศัพท์เพื่อเป็นการ backup ทีนี้ถ้าสมมุติลืมอะไรแบบนี้มันก็จะถามคำถามอะไรขึ้นมานะ เพื่อที่เราลิงก์ไปไปถึงเบอร์โทรของเราที่เราแจ้งเขาไว้นะ ก็ไปต่อนะอ่ะเสร็จเรียบร้อย เขาให้เราตรวจสอบข้อมูลของเรานะคะ ฉะนั้นเราได้แล้วนะคะ อีเมล address ของเราคือตัวนี้นะคะ pod test นะ สี่สามเก้า at gmail dot com นะคะ แล้วก็หมายเลขการกู้คืนเราก็มีนะ ถ้าสมมุติว่าลืม password เนี่ย เราก็ ไปมันจะมีถามแหละว่าเราต้องการกู้คืนเราลืม password อะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ถัดไปได้เลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มในการที่จะ create หรือว่า เริ่มใช้อีเมลนะ แล้วก็แนะนำของ Gmail นะ ทีนี้มันมี process สุดท้ายนะ เรา เรามาใช้บริการเขานี่เนาะ ทุกอย่างมันเป็นนโยบายความเป็นส่วนตัวเนาะ ทุกอย่างมันเป็นของ Google นะ Gmail เป็นของ Google ฉะนั้นเราก็ต้อง อยู่ในบ้านเขาใช่ไหม เราก็ต้องยอมรับกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเรื่องข้อมูลอะไรแบบนี้แหละเนาะ ก็เซ็นยอมรับไปนะ ยอมรับเสร็จปุ๊บเอาล่ะ เราก็จะได้อีเมล ของเรามาครอบครองนะ ชื่อว่า test pod มันเป็นการ test นะที่อาจารย์ใช้เทยะอาจารย์เทยะใช้ในการสอนนะ ทีนี้ ให้ดูนิดหนึ่ง พอหน้าจอตรงนี้มาแล้วนะ บางคนอาจจะบอกโอ้โหอาจารย์เทยะรู้ๆกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะบอกสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะคะ ไปที่ dot ตรงนี้นะคะ dot ที่เป็นเก้า dot นะคะ คลิกตรงนี้นะคะ จะมีแอปพลิเคชันทั้งหมดนะคะ เห็นไหม อีเมลเราอยู่ที่ไหน อีเมลเราอยู่ที่ Gmail นะ ถ้าจะดูอีเมล ก็คลิกไปนะคะแล้วก็จะพาเราไปดูที่หน้าต่างหน้าจอของเราอีเมลของเรา ข้อมูลทุกอย่างที่เราใช้สมัครต่อไปนี้นะคะ เราจะใช้อีเมลตัวนี้ในการสมัครทุกๆสิ่งเลย พอเรามาดูตรงนี้เห็นไหมคะ กล่องจดหมายเราเอามีอะไรไหมยังยังไม่มีอะไรมานะคะ กล่องจดหมายเราเป็นยังไง มีแล้วนะคะ ตั้งค่าบัญชีเขาบอกให้ตั้งค่าให้เสร็จเรียบร้อยนะก็มีอีเมลเดียวแหละที่เขาส่งหาเราเพราะว่าเราเพิ่งเปิดอีเมลนะ ทีนี้จดไว้เลยนะคะว่าอีเมล address ของเรา เห็นไหมสวัสดีคุณเทสอะไรเนี่ยนะอีเมล address ของเราคืออะไรนะ บางคน เอ้ย อาจารย์ลืมอะจำไม่ได้ไม่ได้จดไว้อะทำไง อ่ะ มาดูที่นี่นะจ๊ะ เห็นตัว T ด้านขวาเนาะ บัญชีชื่อของเรานะคะ ตรงนี้เราสามารถคลิกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์ของเราได้นะ เปลี่ยนโปรไฟล์จะเอารูปไอคอน รูปโลโก้ รูปหน้าตาเราก็ได้ไปใส่นะ แล้วก็เห็นไหมคะ นี่คืออีเมล address ของเรา นะ นั่นทั้งหลายทั้งปวงก็คือนั่นแหละค่ะ ขั้นตอนที่เราใช้ในการเปิด Gmail เสริมนิดนึง มันมีแอปพลิเคชันมากมายนะคะ ที่เรา register under email address ของเราอันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ใช้ประจำที่อาจารย์ทยาใช้ประจำนะคะ จะมี Drive เอาไว้แชร์ข้อมูลใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีชีตนะ Google Sheet แล้วก็เอกสารชีตนี่เราจะมันจะเหมือนกับการใช้ Excel ไฟล์นะคะ เอกสารตรงนี้ก็ใช้เหมือน Word ไฟล์ มันเจ๋งตรงที่เราพูดแล้วเขาพิมพ์ให้เราด้วยนะ นี่คือความเจ๋ง แต่ว่าเราต้องใช้ภายใต้ Chrome นะคะ แล้วก็มีอื่นๆมากมายนะ เดี๋ยวเราจะไปที่ Google Ads ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาเราจะหาข้อมูลหาไอเดียอะไรแบบนี้ มันต้องใช้ tool หลายอย่างในการช่วย รวมถึงการโพสต์ข้อมูลที่จะใส่เข้าไปทำตามอาจารย์ทยาอย่าเพิ่งท้อนะคะ step แรกผ่านไปแล้ว เห็นไหมคุณก้าวก้าวแรกมาแล้ว มีอีเมล address เป็นของตัวเองแล้วเกาะไว้แน่นๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันใน อี พี ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย